ค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ จะมีขบวน แห่รถบุปผชาติ งานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2557 ค่ะ รถบุปผชาตินะคะ จะประดับประดาอย่างสวยงามตระการตาจากชุมชนต่างๆ ในหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน พร้อมด้วยการแสดงวัฒนธรรมประเพณีจากท้องถิ่นต่างๆ โดยขบวนค่ะจะได้เริ่มต้นจากบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่าค่ะ แห่ไปรอบเมืองเพชรบูรณ์เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมชมความงดงาม แล้วเคลื่อนขบวนไปสิ้นสุดกันที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดหลังใหม่ค่ะ เราไปติดตามชมความงดงามตระการตาของขบวนกันค่ะ
เพชรบูรณ์เจิดจำรูนดังเมืองสวรรค์ ถิ่นสถานวิมานไพรสุขใจแสน ริ่งระงมพรมพฤกษ์ไพรคล้ายเมืองแมน ดังดินแดนเพลงทิพย์ของคนทัน เพชรบูรณ์ถิ่นแดนนี้มีมนต์ขลัง แต่ปางหลังมีคนกล้าพาเมืองท่าน เป็นแบบอย่างคนดีแท้แต่ปางบัน สู้สร้างสรรค์เมืองและบ้านก่อนการมา สายน้ำหลักแม่ป่าสักหลังรินไหล สายน้ำใจรินหลังให้ผู้มาหา มิตรไมตรีมีมากล้นท้นอุรา น้ำไหลบ่าคอยท่าผู้มาเยือน เพชรบูรณ์อบอุ่นเหลือเมื่อได้มา มวลไม้ดอกแมกไม้ป่าหาใดเหมือน งามโขดเขินเนินพงไพรไม่ลืมเลือน จวบปีเดือนจากไปไกลไม่ลืมเพชรบูรณ์ สายน้ำหลักแม่ป่าสักหลังรินไหล สายน้ำใจรินหลังให้ผู้มาหา มิตรไมตรีมีมากล้นทมอุรา น้ำไหลบ่าคอยท่าผู้มาเยือน เพชรบูรณ์อบอุ่นเหลือเมื่อได้มา มวลไม้ดอกแมกไม้ป่าหาได้เหมือน งามโขดเขินเนินพงไพรไม่ลืมเลือน จวบปีเดือนจากไปไกลไม่ลืมเพชรบูรณ์ โคดเขินเนินสไล เป็นภาพประทับดวงใจละเมียดละไมและอ่อนละมุน นี่คือเสน่ห์แห่งเพชรบูรณ์มีสิ่งแวดล้อมพร้อมมูลสมบูรณ์ด้วยวนาลี เขาขอชวนฝันเขาย่าเสียดฟ้าลาวันยามต้องแสงจันทร์สวยเด่นเป็นสี น้ำหนาวเย็นช่ำด้วยน้ำไมตรีป่าสักคือสายนาทีหล่อเลี้ยงชีวีไม่มีสิ้นสูญ หวานมะขามน้ำระบินทั่วถิ่นสยามแดนแห่งสาวงามคือเพชรบูรณ์ ไม่เคยเห็นใครงามกว่าจริงนะแม่คุณฉันเทิดฉันทูลแม่เพชรในไพร จอดแล้วใจฉัน ร่อนเร่หารักมานานจงโปรดให้ทานรักหน่อยได้ไหม ฉันคนหลงทางจากแคว้นแดนไกลโปรดเถิดถนอมดวงใจจะขอยอมตายอยู่แทบตักเธอ หวานมะขามนามระบินทั่วถิ่นสยามแดนแห่งสาวงามคือเพชรบูรณ์ ไม่เคยเห็นใครงามกว่าจริงนะแม่คนฉันเทิดฉันทูลแม่เพชรในไพร จอดแล้วใจฉัน รันเร่หารักมานานจงโปรดให้ทานรักหน่อยได้ไหม ฉันคนหลงทางจากแคว้นแดนไกลโปรดเถิดถนอมดวงใจจะขอยอมตายอยู่แทบตักเธอ
สุขสันต์ได้มาวังโป่งลงเล่นธาราชมเขาชมดงพงป่า ชมผาวิไล สดสีหมูนกหกพิน บินเกาะกิ่งไม้ ส่งเสียงไพเราะแจ่มใส ก้องในไพรสัน วังสารวังโป่งสักเปิบวังหินท้ายดง อุดมสมบูรณ์มั่นคง ทุกคนรักกัน พี่น้องยึดมั่นคุณธรรม ล้ำเลิศดังฝันอาชีพทำไร่ทำนานั้น ฟ้าดินเกื้อกูลมีกุลสตรีแสนงามงามล้ำวิไล แม่งามทั้งกายและใจ งามใดเทียมทันใครได้ไปเยี่ยมเยือนเหมือนวิมลดลใจ หลงไหลสัมพันธ์จากมานานแรมเดือนไม่ลืมเลือนเพื่อนใจ ฝันใฝ่ละเมอ สุขสันต์ได้มาวังโป่ง ลงเล่นธารา ชมเขาชมดงพงป่า ชมผาวิไล สดสีหมู่นกพกพิน บินเกาะกิ่งไม้ ส่งเสียงไพเราะแจ่มใส ก้องในไพรสัน วังสารวังโป่งซับเปิบ วังหินท้ายดง